สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวน้ำยาสลายคราบ มารับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาฉีดน้ำกันก่อนนะครับ นี่นะครับคือน้ำยาสลายคราบที่เราใช้กัน ขั้นตอนที่สองเราจะมาฉีดน้ำยาสลายคราบลงพื้นที่ที่สกปรก หลังจากฉีดน้ำยาเสร็จแล้วเราก็จะใช้สกอตไบรท์หรือผ้าต่างๆ มาเช็ดถูหรือทำความสะอาดที่สกปรกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะฉีดน้ำกันนะครับ มาดูกันว่าคราบสกปรกจะออกหรือไม่ สุดท้ายแล้วคราบที่สกปรกก็ออกหมดนะครับ เยี่ยมมาก